สวัสดีครับ รถบ้านเชฟโรเลตนะครับ ตัวนี้ มือแรกป้ายแดงเลยนะครับ ขับดี หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ มือแรกเลยนะครับ ย้ำมือแรกเลยนะครับนี่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สภาพสวยๆ ล็อกไว้ คันนี้ใช้งานนะครับ ขับขี่ไปอบตทุกวันหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับเชฟโรเลตสีสวยทั้งคันบาง ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีไม่เคยติดแก๊สนะครับเดิมๆอ่าหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท รวมส่งให้เลย ไม่ไกล รวมส่งให้ รถสวยกริบเลย รับประกันเลย คันนี้มือแรกมือแรกป้ายแดง ย้ำมือแรกป้ายแดงเลยหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ มือแรกป้ายแดงรถบ้านเลย รถบ้านแท้ แล้วก็มือเดียวด้วยนะครับ เป็นรถราชการนะครับ รับราชการ ไม่น้อยมากนะครับตัวนี้อ่าพอดีเอามาตีเทิร์นกระบะไปนะครับนี่กิ๊บๆเลยสวย ไม่ต้องห่วง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมภายในไม่ต้องห่วงกิ๊บเลยนะครับกิ๊บนะภายในสวยมากอ่าพอดีลูกพี่เขาเอาลูกพี่กุญแจคันนี้นะครับนี่ครับมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้รับประกันมือเละมือเรียกป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สกุญแจให้กุญแจสำรองสามลูกนะครับผมบอกเลยลูกพี่ล็อกโอ้นี่ป่ะครับบอกบอกเลยลูกพี่บอกเลยบอกครับบอกเออเอาเลยครับผมว่าระบบนี้ป้องกันความปลอดภัยสูงมากนะครับคันนี้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เป็นรถมือแรกป้ายแดงนะครับเออแสนสี่หมื่นตัวนี้แสนสี่หมื่นกิโล ไม่มีกอน้ำไม้แท้เลยนะครับผมนี่สวยรถบ้านแท้ๆเลยใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ เป็นรถราชการนะครับเจ้าของรับราชการนะครับ ผมสวยมากนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ต้องห่วงเลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยมากเลยนะครับเอาโอ้โหปะเปลี่ยนแบตเบิร์ดหรอปะเนี่ย สวยเลยนะครับ ด้วยกับมาถอดแบตตัวอื่นครับคันอื่นมาใส่ทีละ โอ้ คอลูพีมีอยู่ นะครับ สวยๆเลยนะครับผม วี พี เลยนะครับผมนี่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ไม่มีชนไม่มีความไม่มีอุบัติเหตุกิ๊บเลย ก็จะมีด่างๆนิดหนึ่งตรงนี้นะครับผม บันไดนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ เพราะว่าเป็นรถใช้งาน มือเดียวเลย แสนสี่หมื่นกิโล ไม่ได้ขี่ไปทำงานวันละสองสามกิโลรถบ้านนี้แหละครับผม อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม